พนักงานส่วนตำบล หรืออบต.เนี่ยกรณีที่ลาอุปสมบท หรือไปประกอบ พิธีฮัจญ์ณเมืองเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีสิทธิ์จะได้รับเงินประจำตำแหน่งหรือไม่อย่างไร สำหรับในเรื่องนี้นะครับตามประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขอัตราและวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งของพนักงานส่วนตำบลพุทธศักราช 2566 ใน ข้อ 12 เนี่ยพนักงานส่วนตำบลซึ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งผู้ใดลาให้มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้วงเล็บ 5 ตั้งแต่เริ่มรับราชการพนักงานส่วนตำบลซึ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งผู้ใดยังไม่เคยอุปสมบทในพระพุทธศาสนาหรือยังไม่เคยประกอบพิธีฮัจญ์ณเมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบีย หากได้รับราชการแล้วไม่น้อยกว่า12เดือน นะครับรับราชการมาแล้วไม่น้อยกว่า12เดือนหรือ1ปีเนี่ยและได้รับอนุญาตให้ลาอุปสมบทหรือลาไปประกอบพิธีฮัจญ์ณเมืองเมกกะ แล้วแต่กรณีให้จ่ายเงินประจำตำแหน่งระหว่างลาสำหรับผู้นั้นได้ไม่เกิน60วันนะครับเพราะฉะนั้นลาอุปสมบทหรือลาไปประกอบพิธีฮัจญ์แต่ว่าต้องได้รับราชการมาแล้วไม่น้อยกว่า12เดือนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งระหว่างลาได้ไม่เกิน60วัน